สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามา
เก็บซ้ายขึ้นหน่อย
ตามติดชีวิตพระเอกเสียงอ้อนท๊อปนรากรนะคะวันนี้
ไปเอาบัตรคิว
เรามาส่งพระเอกของเรามาถ่าย MV ที่คำชะโนดนะคะ ยังไงก็เข้ามาให้เป็นกำลังใจกับน้องท๊อปนรากรแฟนเพจนะคะ
ใช่
เป็นกำลังใจให้พระเอกของเราเสียงอ้อนนะคะ วันนี้นอกสถานที่ไม่ใช่เวทีระเบียบนะคะ ยังไงก็
ก็เอามาไว้ให้ใส่
ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพระเอกของเราด้วยนะคะ น้องท๊อป
เข้าบริเวณวัดแล้ว
นรากรแฟนเพจนะคะ
ขอให้ถ่ายแบบราบรื่นนะคะวันนี้ราบรื่นแน่นอนถ้าเกิดฝนไม่ตกเพราะเมื่อเช้านี้ฝนตกแล้วก่อนมาตาพี่สู้
สวัสดีค่ะ
ซ่อนพระเอกใส่ชุดนี่รอคัก เอา
ใช้ชีวิตยากอยู่นะใส่ชุดแบบเนี้ย
เจสซี่มาบอกว่าน้องท็อปแก่จังมา
ผมว่าเถ่าซ้ำไม่ได้ขึ้นเจ้าเดี๋ยวข้างเถ่านะ
แล้วไปทำไมหน้ารถอ่ะ <laughs> ไม่เอาขาตั้งไปด้วย ก็ขาตั้งกล้องอยู่หลังรถ
ย่าเร็วๆดู เร็วๆหน่อยย่า โอเคครับชุดแบบนี้ใส่ใช้ชีวิตยากอยู่นะ อันนี้เอาไปให้ไลฟ์สดเหรอหรือเอาไปถ่ายรูปเอง ถ้าอ่านเนี่ยนะถ้าอ่าน วุ่นวายจริงๆครับตอนนี้ สู้ๆครับถ่าย MV วันนี้โอ้ยขอบคุณครับผมพี่หนิงครับเจอกันครับคืนนี้เราเล่นที่
บ้านแฮด
บ้านเฮดไปว่าอะไรครับ
อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น
เฮดโคนที่บอก
เออ
พี่กันกินพุงชุดเหรอเฮดก้อนที่บอกประมาณนั้น
แมน ต้องให้ไปตามมาดามแชมป์นะว่าอยู่ข้างบ้านอยู่ติดกับบ้านมาดามแชมป์
หน้าผมสูงมาก
ไม่ได้โทรมหรอกแต่เพียงแค่ไม่ได้นอนเฉย
พี่ยังไม่นอนทุกคนไม่ได้นอน
เพราะเราต้องไปเอาบัตรคิวก่อนต้องเดินทางนู้นเพื่อไปเอาบัตรคิวเดินไปตรงนี้ นั่นไงใช่นั่นไงทีมงานอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวโทรถือก่อนสิพี่โทรหาน้ำเพชรก่อนว่าพี่ต้องเอาบัตรคิวไหม
เราไปเถอะปะ นี่ไงมันคืออยู่ตรงนี้
ไม่บัตรคิวเออตรงเข้าไปเลย เธอฉันต้องเอาบัตรคิวไหมวะ ฉันต้องใช้บัตรคิวไหมหรือฉันเดินเข้าไปเลย ฉันเห็นเธออยู่ตรงกลางนั่นนี่ฉันเห็นแล้วเห็นร่มเห็นโฟมเลยนี่ฉันเดินทะลุไปตรงนี้ก็ได้ตรงกลางนี่ เดินผ่านเดินทะลุได้เลยใช่ไหม โอเค โอเค
ไม่ต้องปิดเสียงหรือว่าเปิดเป็นไลฟ์
เปิดไปแล้ว
หรือว่าไง
ครับครับ ครับ